สวัสดีค่ะข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กคศ Let's Listen ซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำในทุกวันศุกร์โดยกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่สำนักงานกคศกระทรวงศึกษาธิการซึ่งจะได้นำข้อมูลข่าวสารสาระความรู้และความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศมานำเสนอค่ะ ดิฉันนางสาวรพีพันธ์จงถาวรนักประชาสัมพันธ์ดำเนินรายการ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับการรับสมัครคัดเลือกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะเปิดรับสมัครเป็นวันแรกในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กรกฎาคมที่จะถึงนี้ไปจนถึงวันเสาร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่เว้นวันหยุดราชการ สำนักงานกคศในฐานะหน่วยที่ตั้งรับสมัครซึ่งมีบทบาทสำคัญในการรับสมัครคัดเลือกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้มีการซักซ้อมเตรียมความพร้อมในการรับสมัครคัดเลือกโดยใช้สถานที่ห้องประชุมโกวิทวรพิพัฒน์ชั้น สาม อาคารรัชมังคลาภิเษกกระทรวงศึกษาธิการเป็นที่รับสมัครคัดเลือก และได้เตรียมความพร้อมในเรื่องการอำนวยความสะดวกต่างๆให้แก่ผู้เข้ารับการสมัครด้วยค่ะ และในวันนี้ดิฉันก็ขอเน้นย้ำสำหรับผู้ที่จะสมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเรื่องของการจัดเตรียมเอกสารหลักฐานในการสมัครให้ครบถ้วนตามประกาศรับสมัครคัดเลือกเพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการตรวจสอบเอกสารและไม่ทำให้ท่านต้องเสียเวลาในกรณีที่เอกสารหลักฐานที่นำมายื่นสมัครไม่ครบถ้วน และที่สำคัญต้องรับรองสำเนาถูกต้องในเอกสารหลักฐานประกอบการสมัครตามประกาศให้ครบถ้วนจึงขอให้ทุกท่านศึกษารายละเอียดจากประกาศที่กคศกำหนดและทุกท่านสามารถศึกษาขั้นตอนการสมัครได้ทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ และในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ สำนักงานกคศจะได้อัปเดตข้อมูลของจำนวนผู้เข้ารับการสมัครคัดเลือกเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในแต่ละวันให้ทุกท่านรับทราบผ่านเว็บไซต์สำนักงานกคศ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและทางช่อง YouTube สำนักงานกคศค่ะ และนี่ก็คือสาระความรู้ดีๆ ที่สำนักงาน กคศนำมาฝากข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และคุณผู้ฟังในวันนี้ และในครั้งต่อไป ดิฉันจะนำรายละเอียดสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรมานำเสนอนั้น โปรดติดตามรับฟังกันนะคะ ไม่พลาดทุกข่าวสารความเคลื่อนไหว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจให้สำนักงาน กคศด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟัง กคศ Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน